วันนี้เวลา หกนาฬิกาสิบสี่นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณ หรือวัดป่าบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบห้า พรรษาในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะรูปเหมือนพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดรูปแรก และทรงบาตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพและผลงานที่โดดเด่นหลายสาขา โดยเฉพาะด้านเคมี ทรงอุทิศพระวรกายศึกษาวิจัยองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยทรงได้รับการยกย่องเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ของไทย ตลอดจนทรงเป็นที่ยอมรับจากนานาชาติ ในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกโดยทรงได้รับการถวายรางวัลเทิดพระเกียรติเป็นจำนวนมาก จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีล พระราชภาวนาวชิรากรอินทวาย สันตุสโก วัดอุดมมงคลวนาราม หรือวัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี ประธานมูลนิธิพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ประธานสงฆ์ถวายศีล เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์แล้วทรงจุดเทียนที่ครอบทำน้ำพระพุทธมนต์และพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะหน้าประธานสงฆ์ทรงประเคนครอบทำน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานและเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาประธานสงฆ์ถวายน้ำพระพุทธมนต์ ต่อมาเสด็จไปพลับพลาบริเวณลานปลูกต้นไม้และสวนป่าพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระราชทานพระวโรกาสให้นายอดิศักดิ์เทพอาจประธานโครงการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเฝ้ากราบทูลรายงานโครงการงานพัฒนาพื้นที่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์บนพื้นที่จำนวน หกสิบเจ็ด ไร่ สิบสี่ ตารางวาซึ่งมูลนิธิสิริวัฒนภักดีมูลนิธิผืนป่าในใจเราบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและคณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันดำเนินการเพื่อปรับสภาพภูมิทัศน์และภูมิสถาปัตย์ทางเข้าด้านหน้าให้สอดรับกับความสวยงามของพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์และอำนวยความสะดวกแก่พุทธศาสนิกชนที่จะเข้าเยี่ยมชม โดยตัดถนนความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ยาว สองร้อยเก้าสิบสาม เมตร สร้างสะพานถมที่ดินวางระบบระบายน้ำ สร้างรั้วประตูและไฟฟ้าแสงสว่างนอกจากนี้จะได้สร้างอาคารประกอบอาทิศาลาราย สถาปัตยกรรมทรงไทยยาว สิบห้า เมตร และห้องน้ำสำหรับภิกษุสามเณรผู้พิการและประชาชน รวมทั้งสร้างลานจอดรถรองรับรถบัสโดยสาร รถยนต์ส่วนบุคคลและรถรับจ้าง ตลอดจนปลูกต้นราชพฤกษ์ ต้นไม้ประจำชาติและต้นทองกวาว ต้นไม้ประจำจังหวัดอุดรธานี ตลอดแนวถนนรวม สองร้อยสิบสี่ ต้น ปลูกต้นไม้อื่นๆบริเวณสวนป่า ยี่สิบ ไร่ และลานจอดรถรวม สี่พันหกร้อย ต้น รวมกับต้นไม้เดิมที่มีมากกว่า สามร้อย ต้น และปลูกบัวในบ่อด้านหน้าและข้างพิพิธภัณฑ์เพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชาและสร้างความร่มรื่นสวยงาม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นพุทธมามกะที่มีพระศรัทธาในพระพุทธศาสนาและหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ที่เป็นถูปารหบุคคล ผู้สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติและพระพุทธศาสนา โดยทรงรับเป็นประธานโครงการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พร้อมกับโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นประธานการออกแบบจัดสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาประกอบด้วย สาม อาคารหลักคือ พระเจดีย์ พระวิหาร และพิพิธภัณฑ์บนที่ดินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่เศษ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบูชาคุณหลวงตาตลอดจนเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ อธิธาตุหลวงตา รวบรวมและเผยแผ่ธรรมเทศนา ปฏิปทา คติธรรมคำสอน และเก็บรักษาหนังสือธรรมะ เครื่องอัฐบริขารของหลวงตา เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ในการปฏิบัติธรรมและทำความดี ตามหลักพระพุทธศาสนาสืบไป เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังหอประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์ ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติ จังหวัดอุดรธานี ทรงรับจากการดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และจากการดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิตรพัฒน์ไกรฤกษ์รองอธิบดีกรมราชเลขานุการในพระองค์เชิญไปถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันนี้ทรงรับจากการดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทาน กับจากการดอกไม้และของขวัญของพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญไปถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายจากกันดอกไม้และของขวัญ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติด้วย